จมส์ วาล์วหัวหน้าทีมวิลเลียมเรซซิ่งออกโรงยกย่องผลงานของอเล็ก อัลบอนนักขับลูกครึ่งไทยอังกฤษว่ายอดเยี่ยมอย่างยิ่งในฤดูกาล 2025 พร้อมชี้ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการยกระดับความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองของเจ้าตัว ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อผลงานในสนามและการนำทีม ปัจจุบันอัลบอนรั้งอันดับ 8 บนตารางคะแนนนักขับ Formula 1 ฤดูกาล 2025 เก็บไปแล้ว 70 คะแนนจาก 18 สนาม โดยมีไฮไลท์คือการเข้าเส้นชัยอันดับ 5 ในสนามใหญ่อย่างออสเตรเลีย ไมอามี่ อิโมลา และเนเธอร์แลนด์ ผลงานดังกล่าว ยังช่วยให้ทีมวิลเลียมขยับขึ้นสู่อันดับ 5 ในตารางคะแนนประเภททีม แซงหน้าหลายทีมชั้นนำ ในการให้สัมภาษณ์ผ่านพอดแคสต์ Beyond the Grid วาวกล่าวว่าตั้งแต่วันแรกที่อเล็กเข้ามา เรารู้ว่าเขาเร็ว แต่เขาต้องการเวทีที่เหมาะสม และตอนนี้ไม่มีคำถามใดๆอีกแล้ว คาร์ลอสคือมาตรฐานที่ชัดเจน และอเล็กก็แสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้นำในสนามอย่างแท้จริง วาวยังกล่าวเสริมว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดในปีนี้คือ ความมั่นใจในตัวเองและรถที่อัลบอนมีอย่างเต็มเปี่ยม คุณไม่สามารถทำให้อเล็กหวั่นไหวได้เลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขายืนหยัดในแนวทางของตัวเอง และบอกกับทีมว่า ถ้าปรับตรงนี้ ผมจะขับได้เร็วขึ้น เขากำลังขับเคลื่อนทั้งรถและทีมในทิศทางที่ชัดเจน นอกจากฝีมือในสนาม วาวยังชื่นชมอัลบอนในฐานะผู้นำที่มีน้ำใจ โดยเฉพาะบทบาทในการช่วยคาร์ลอสไซน์ปรับตัวเข้ากับรถของทีม เขาไม่เก็บข้อมูลไว้คนเดียว เขาบอกคาร์ลอสตรงๆว่า ดูตรงนี้สิ ผมทำแบบนี้นะ นี่แหละคือนักแข่งที่ไม่ได้แค่เร็ว แต่ยังทำให้ทีมดีขึ้นทั้งระบบ ขอบคุณภาพจาก formula1.com
ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport